นะครับวันนี้พบเกม One Piece Bounty Rush กับผมครับ Mr.K ก็วันนี้ครับอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush เนาะ ก็ทุกครั้งครับที่ผมมาอัดคลิปเกมนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชาเนาะ ซึ่งคลิปในวันนี้ก็เปิดกาชาเหมือนเดิมครับ <laughs> คือไอ้เจ้าเกมเนี้ยเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมลองเล่นแบบจริงจังนิดนึงนะ ผมก็ได้รู้สึกอย่างหนึ่งครับกับเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมได้รู้สึกเลยว่า ผมเนี่ยโคตรกากเลยครับ <laughs> โคตรกากเลยอ่ะคือตีใครเขาก็แทบจะไม่โดนหลบก็ไม่ค่อยเก่งผมโคตรกากเลยแต่ก็อยากจะลองเล่นนะอยากจะเล่นนะครับอยากจะเล่นเลยนะแล้วก็วันนี้ครับมีกาชาใหม่มาก็ไม่ได้ใหม่เนาะมาประมาณ 3-4 วันแล้ว กาชาของ Big Mom ครับซึ่งในเกมเนี้ยเขาเขียนว่า Big Mom โลกหิว ไหนว่า ดูด้านนี้อ่ะนี่ Big Mom ครับโลกโมโหหิวกลับมาแล้ว ซึ่ง <laughs> มันดูไม่ค่อยดูโหดอ่ะคือเป็นบิ๊กมัมร่างโมโหหิวคือไอ้เจ้าร่างเนี้ยจะเป็นเกม One Piece Treasure Cruise อ่ะผมจะเรียกว่า Big Mom คลั่งนะครับเกมนี้ผมก็ขอเรียกว่า Big Mom คลั่งนะเพราะมันดูโหดกว่าเนาะมันดูโหดกว่าบิ๊กมัมโมโหหิวอะนะ <laughs> มาเปิดกาชาครับก็เป็นกาชา Step Up เนาะ วันนี้ก็จะมาเปิดทั้งหมดก็คือ5ครั้งนะครับมาเปิดกาชากันอย่างแรกครับ rate ของตัวละครใหม่อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย คืออัดคลิปเกมนี้มาไม่เคยมีคลิปไหนเลยอะที่เปิดได้ตัวละครหน้าตู้อะ ไม่มีเลยสักคลิป rate 4ดาวอยู่ที่ 7% ตัวละครหน้าตู้อยู่ที่ 0.20% นะครับ 0.20 โอเค มา ขอเถอะนะหน้าตู้ออกมาเถอะนะบิ๊กมัมครั้งนี่มา ครั้งแรกจัด ไป ออกมาเถอะนะตั้งแต่โรเจอร์โอเด้งลูฟี่ <laughs> นี่บิ๊กมัมแล้วเถอะนะออกมาเถอะโอ้ยมาแน่นอน4ดาวมาแน่นอนครับ ธงทองตัวหนังสือแดงๆมาเลย บิ๊กมัมครั่ง มา ดึงแดงได้แน่นอนมา บิ๊กมัมครั่งครับเป็นสายวิ่งเนาะ สายชิงธง จุก ป้องกัน อัลบิด้า3ป้องกันอัลบิด้าอีกโอ้โห2ถ้วยนะ4กิน กิ้ง แล้วก็คุโรโอบิ จุกบิ๊กมัมนะธงทองมาธงทองมาธงทอง กัปตันคุโระมาแล้ววิ่งด้วยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งมา อุซบอุซบอุซบ ร่างใหม่ใช่ไหมร่างเนี้ยใช่ไหม ใช่โอเคอุซบร่างใหม่ครับเย้อุซบร่างใหม่มาแล้ว อุซบร่างใหม่ครับใส่วิ่งเนาะ ยังดียังดีครับได้อุซบร่างใหม่มา ตัวเดียวเลยมั้ง โอเคครับเปิดครั้งแรกครับได้ เอาซีดาอุซบร่างใหม่ครับ1ตัวโอเคอันนี้แจ่มอยู่เนาะเป็นร่างใหม่ด้วย ครั้งที่2ครับสายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง สายวิ่งนะ สายวิ่ง บิ๊กมัมครั้ง คือไอ้พวกตัวละครที่มันเขียนว่า Super Bounty Face เนี่ย รู้สึกว่าผมไม่เคยมีเลยมั้งสักตัว โอ้หีบ น้ำตาลเหรอธงแดงโอ้ธงแดงคือได้ใช่ไหม พวก Super Bounty อะไรเงี้ยผมไม่เคยได้เลยนะโรเชอร์ก็ไม่มีโอเดนก็มีครับโอเคมาแน่นอนครับ4ดาว มา บิ๊กมัมครั่ง บิ๊กมัมครั่งสายวิ่งมาธงทองทองมา ธงทองธงทอง โซคิง บากี โอ้กดเร็วไปหน่อย โอ้นี่ก็ตัวใหม่นี่หว่าโอ้ยอันนี้คุ้มเว้ย รู้สึกว่าอุซบกับแฟรงกี้เนี่ยมันคือตัวละครใหม่ที่มาเมื่อเดือนก่อนใช่ไหมมาพร้อมกันเลยแล้วผมก็เปิดได้ทั้ง2ตัวเลยทั้งอุซบแล้วก็แฟรงกี้ซุปเปอร์ในร่างของแม่ทัพโชกุนแฟรงกี้เลยครับ คุ้มอันนี้คุ้ม โอเค skip ไปเนาะ เย่ก็ถือว่าคุ้มนะครับอุซบด้วยแฟรงกี้ด้วยในร่างของแฟรงกี้โชกุนเนาะ ต่อไปครั้งที่3ครับครั้งนี้การันตี4ดาวแน่นอน1ตัวแต่ขอมากกว่า1ตัวได้ไหม กลับไปหน้าแรกก่อนสิครั้งที่3การันตีครั้งที่4ฟรีเหรอ อ๋อแปลว่าผมเสียแค่200เพชรนี่หว่ากาชานี่เนาะโอเคถูกดีเนาะ ถูกดีนะครับมา ครั้งที่3ครับการันตี4ดาวขอเป็นสายวิ่งสีฟ้าและขี่บนเมฆเนี่ยมา ตัวอะไรก็ได้ขอตัวอะไรก็ได้ที่เป็นสายวิ่งสีฟ้าแล้วก็ขี่บนเมฆและถือดาบนะตัวอะไรก็ได้แต่ขอให้มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มามันได้แน่นอนแหละไม่ต้องลุ้นหรอก แต่ขอเป็นสายวิ่งนะสีฟ้าขี่บนเมฆมีดาบ อะไรก็ได้แต่ขอให้มันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็นนะที่มันมากันทั้งกลุ่มเลยเนี่ย เพิ่งเคยเห็นฮะ อย่างนี้ต้องมาใช่ไหมซูเปอร์ใช่ไหม มาขนาดเนี้ยมาครบกลุ่มขนาดเนี้ย Super Face ต้องมาใช่ไหม Bounty Face เนี่ย มาสายวิ่ง สายวิ่งขี่เมฆมีดาบสีฟ้า มีหลายตัวแหละ <laughs> มาสายวิ่งมา วิ่งด้วยมาวิ่งสีฟ้าสีฟ้าขี่เมฆมีดาบ อุซบอีกแล้ว <laughs> กาชาอุซบดีว่า มีเมฆตรงไหนเนี่ย โอ้อุซบก็ยังดีก็ยังดีเนาะเพราะมันเป็นตัวละครใหม่อย่างน้อยก็เป็นตัวละครใหม่เนาะแต่ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมอีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งขอใส่วิ่งตัวหนึ่งมา อีกตัว มา รุ้งเอ้ยต้องทองสิทอง มา เฮ้ยใครวะ อินุอาราชิครับนี่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะใหม่อยู่ใช่ไหมครับรู้สึกก็ออกมาประมาณ 3-4 เดือน 3 เดือนเนาะประมาณนะครับก็ถือว่ายังใหม่อยู่ใช่ไหม อินุอาชิครับผมยังไม่มีเย่ ก็ถือว่าโอเคคุ้มเป็นอุซบร่างใหม่เนาะก็ตอนนี้อัพเป็นเบล70ไปใช่ไหมแล้วก็ได้อินุอาราชิครับในร่างใหม่ โอเคคุ้ม อาจจะไม่ได้หน้าตู้แต่ก็ถือว่าคุ้มอุซบตอนนี้เป็น70แล้ว เดี๋ยวไปปั้นเล่นกันได้เลยต่อไปครับครั้งที่4ครับครั้งนี้ฟรีเนาะกาชาฟรี กาชาฟรีขอสายวิ่งสีฟ้าขี่บนเมฆมีดาบแล้วหัวเป็นไฟอะ อะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นอย่างเงี้ยนะ มา โอ้โลก <laughs> หิไม่มีโล่งธงดำตู่ว่าแหละ <laughs> ลงโล่งธงดำกาชาฟรีเนาะ ดึงสีวู้ดึงแดงเหรอโอ้ดึงแดงดึงแดง มีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น มาธงทองทอง มาธงทองสีดาวสายวิ่งมา
覚悟はでき
มาทองทองมาลูฟี่เป็นลูฟี่งูเลยมา ดึงมาลูฟี่สเน็กมา มานะ วิ่งนะวิ่งมาวิ่งมาเลยมาวิ่งมา วิ่งมา สีดาวนะ <laughs> อะไรก็ได้อะไรก็ได้ขอเป็นสีดาวใหม่ๆมา โอเคครับ <laughs> ไม่รู้เลย จบแล้วครับก็ ครั้งสุดท้ายครั้งที่5นะครับครั้งนี้ก็เสีย50เพชรแล้วก็จะกระตี4ดาว1ตัวแต่ของมากกว่า1ตัวเนาะ บิ๊กมัมโมโหหิวครั่ง นะ อยากได้อะผมดู skill เนี่ยผมคิดว่ามันดูเล่นยากนะแต่มันก็น่าได้นะครับเพราะมันตัวโคตรใหญ่เลยผมชอบตรงที่ว่ามันตัวใหญ่แหละ แต่ skill มันดูช้าไปหน่อยเนาะโอเคช่างมันช้าช่างมันแต่อยากได้ มา บิ๊กมัมครั่งมา หีบเหิบช่างมันเพราะยังไงมันก็ออกอยู่แล้ว4ดาวมันการันตีอยู่แล้ว แต่ขอมากกว่า1ตัวขอเป็น2ตัว <laughs> จะเหนื่อยทำไมเนี่ย มา วิ่ง วิ่งฟ้าฟ้านะวิ่งฟ้าฟ้าวิ่งฟ้าฟ้าเน้นย้ำเลย ฟ้าฟ้าวิ่งนะ มา ทองมา หมัดสายหมัด ลูฟี่ <laughs> โอเคลูฟี่ออกมาดึงได้ลูฟี่เกียร์สี่เป็นลูฟี่เกียร์สี่ด้วยนะไม่ใช่ลูฟี่สเน็กแมน มันยังเล่นได้อยู่ไหมไอ้เจ้าหมอเนี่ย รู้สึกว่ามันเก่ามากๆแล้วใช่ไหมเพราะถ้าเป็นลูฟี่ร่างดีๆก็จะเป็นลูฟี่ร่างไอริโอแล้วก็ลูฟี่ร่างสเน็กแมนใช่ไหม ตัวไหมอีกตัวไหมอีกตัวไหม อีกตัวมา มา วิ่งวิ่งมามาทองทองมา ทองมา มา มาป้องกัน ป้องกันใคร ไข่ฟ้า ซีซ่าคราวครับ รู้สึกว่าเปิดกาชาครั้งก่อนผมก็ได้มันมาเนาะ ครั้งนี้ก็ได้มาอีกแล้วก็ถือว่าโอเค <laughs> โอเค โอเคแหละคือเกมเนี้ยมันน้อยครั้งนะที่มันจะเรียกได้ว่ามันค่อนข้างเกลือเนาะถ้าจะเป็นเกลือก็พวกตัวละครที่มันออกมาสมัยที่เกมเปิดใหม่ๆนั่นน่ะพวกนั้นก็เรียกได้ว่าเกลือก็ได้เนาะเพราะมันเล่นได้ไม่ค่อยเก่งแล้วแต่ถ้าเป็นพวกตัวละครอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันก็ได้อยู่เนาะ แต่ก็รู้สึกผิดหวังอะแหละ <laughs> ผิดหวังอะแหละที่ไม่ได้บิ๊กมัมนะครับเอ้ยลืมไปมันมีแจกตั๋วด้วยที่จะโอ้เวล80แล้ว มันมีแจกตั๋วด้วยที่จะได้เปิดตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มันจะการันตีเลย ว่าจะได้พวกซูเปอร์ใช่ไหม นี่ไงตั๋วครับ มามีใบเดียวแหละมา ตั๋วเปิดครบ5 step แจก1ใบ ตั๋ว1ใบการันตี4ดาวครับที่เป็นตัวละครในตำนาน1ตัว ซึ่งในตำนานนั้นมีอะไรกันบ้างเอ่ยก็จะมีบิ๊กมัมกร่าง แฟรงกี้โชกุนเนาะอุซบร่างใหม่นะครับหนวดขาวกราฟโซโลเป็นร่างสีดำเนาะ ซันจิแต่งงาน คิเอมอนนี่ก็เป็นตำนานนะเนี่ยผมมีฮะ ลูฟี่พันธมิตรลอ ร่างไหนวะเป็นลูฟี่คู่กับลอใช่ไหม ตัวละครที่อยากได้ก็คือบิ๊กมัม ร่างลองลงมาก็คงจะเป็นกราฟหรือไม่ก็หนวดขาวนะครับร่างของตอนที่เป็นวัยรุ่นเนาะ มา ครั้งสุดท้าย ตำนาน ขอตำนานที่มันเป็นตำนาน ที่ได้ตำนานนะตำนาน <laughs> มาบิ๊กมัมครั้งครับบิ๊กมัมครั้งมาครั้งจงมาขี่เมฆถือดาบผมเป็นไฟมาสายวิ่ง มา สายวิ่ง วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาวิ่งมามา คุสัน คิซารุครับ ผมจำไม่ได้แฮะว่ามันใหม่หรือเก่าเนี่ยไอ้เจ้าคิซารุเนี่ย แต่ผมยังไม่มีนะบอลซาลิโนคิซารุนะครับ คิซารุใหม่หรือเก่าผมจำไม่ได้ฮะ แต่ก็ถือว่าหน้าตาพี่แกก็ดูกวนเท้าดีเนาะก็ประมาณนี้ครับการเปิดกาชาของวันนี้เนาะ ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมก็ดูเสียใจนะเสียใจที่ไม่ได้บิ๊กมัมแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีที่ได้อุซปแล้วก็แฟรงกี้ใหม่มาอันเนี้ยผมค่อนข้างจะโดนใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ